ตีสตีนอะไรเนี่ย ขยับ ขยับตรงเนี้ยตัวเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย โดน ปลามันมีอยู่เนี่ยไม่ใช่ไม่มี เต็มปากอายะ ปลาผอม ว่าแล้ว เดี๋ยวปล่อยมันไปครับตัวนี้ ได้เยอะละ กัดเป็นเจ้ายักษ์ยางครับผม <laughs> ปลาดาบ โอ้ย อมซับเต็มปากเต็มคำเลย ฝากไว้ด้วยครับผม โอ้ผอมไปอ่ะดูดิ โอเคครับผมเราปล่อยมันไป โอ้ย ร้อนก็ร้อน แม่งกัดคิดว่าจะตัวใหญ่ เฮ้ย เฮ้ยปลาอะไรก็เพื่อมน้ำไปวะ ยืน ไกวไปไกวมาเนี่ยแหละ โอ้ย ยักยองยักยอง ยักยองเต็มปากเลย เต็มลิ้น เดี๋ยวปลดดีๆก่อนหลุดเลื่อมอะไร อ๋อ โอ้ย อือกัดอะไรเข้าไปขนาดนี้ โอ้โห เดี๋ยวดูดูตัวเบ็ดก่อน สักครู่นะครับ เข้าแก้ม อืม ตายปะเนี่ย โอ้โห กินโหดแท้อ้าวหลุดแล้วไป รอด จุ้มไปแล้ว ฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับ